สวัสดีค่ะ
นะ
วันนี้พบกับพี่เมย์กับพี่อบ
อบ
วันนี้พี่เมย์กับพี่อบจะมาแข่งกินฟรุตตี้เทปใช่ไหมเขาเรียกว่าฟรุตตี้เทปหรือเปล่า แต่ว่าจะมาเป่ายิงฉุบกันก่อนว่าใครจะได้สีอะไร เพราะว่าวันนี้มีรสสตรอเบอรี่กับรสโคลาพี่อบอยากกินรสไหน
อยากได้โคล่า
ไม่รู้แหละเป่ายิงฉุบกันก่อน ถ้าใครชนะ
ไม่เป่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ <laughs> ถ้าใครชนะได้โคลาไป เพราะว่าพี่เมย์ก็อยากกินโคลาเหมือนกันโอเค 1 2 3 จุ๊บ
นั่นไง
นะ
พี่อบได้โคล่าครับพี่อบชนะ
ไม่เป็นไร <laughs> กินสตรอเบอรี่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกินกันนะ ใครแพ้จะต้องกินนี่
วาซาบิ
โกอะไรเนี่ย โกแก่รสวาซาบิ คนแพ้ต้องกินนี่ คนชนะจะป้อนนะคะ กี่เม็ดก็ได้ คนแพ้ต้องกิน เดี๋ยวเพิ่งแกะ ต้องแกะพร้อมกัน เอาแล้วนะ
ก็แกะก่อนไม่ได้เหรอ
เอาแล้วนะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
<laughs> แกะยังไม่ได้เลย
อืม ดี อืม เดี๋ยวดิ
<laughs> เอา ต้องเคี้ยวให้หมดแล้วนะ มันเหนียวมากเลยสีเนี้ย
อืมอืมอ๋อ
<laughs> นะ เราต้องเคี้ยวให้หมดก่อน
อ๋อ งอ
เคี้ยวให้หมดก่อน
ชนะแน่นอน ยังไงก็ได้กินวาซาบิ
อันนี้มันเปรี้ยว
โดนวาซาบิเนี่ย
รอก่อนทั้งหมด อันนี้มันเปรี้ยวค่ะ ก็เลยกินช้า
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่เมย์อยากโกง มาแล้ว <laughs> กินให้หมดกินให้หมด เร็วๆ
มันคือฟัน
ก็อม เข้าไปเลยเอาเข้าไปหมดเลย ก็เคี้ยวดีๆนะ
มันจะมองเนี่ย อะไร
โอ้ดู งง
<laughs> ไหนๆก็แพ้แล้ว
มา โกง มาคนแท้ เดี๋ยวต้องเจอ
ไม่เอา
โกแกวาซาบิ เอาไปหน้า
ขอเม็ดเดียวพอ
ไม่ได้ เมื่อกี้บอกว่ากี่เม็ดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ขอเม็ดเดียวพอรสนี้มันเปรี้ยวอ่ะ ถ้าเป็นรสนี้มันจะอร่อยมากเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่ากี่เม็ดก็ได้ โง่ไม่รู้แหละ
ไม่สงสารกันเลยอ่ะ
โอ
ขอ1 เม็ดนะ
้ เอาปาก เอาปาก
เอาใส่ไข่ข้างๆ
<laughs> ไปแกล้งคน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ขึ้นจมูก
<laughs> เอาอีก กี่เม็ดก็ได้
แล้วก็หุบปากเลย
อร่อยไหม
มันขึ้นจมูก
ซื้อมาได้ไงเนี่ย เอาดิ เอาอีกเอาอีก คนแพ้ต้องกินอีก <laughs> โอ้พี่เมย์ครับ นี่แหละครับคนที่แพ้
มันขึ้นจมูก เอ้า คนชนะก็กินด้วย
ก็อร่อยนะ
อร่อยค่ะ แต่ว่ามันขึ้นจมูกแบบจู๊ดจู๊ดจู๊ดเลยอ่ะ จมูกแดงแล้วพอแล้ว อุ้ย
ถ้าอยากลองก็ลองซื้อมากินก็ได้นะครับ
ค่ะ
ดู
โกแก่รสวาซาบิ
เอาบังหน้าพี่เมย์เลย
อร่อย แต่ว่าต้องค่อยๆกินเพราะว่ามันขึ้นจมูกแล้วมัน จืดเลย โอเคค่ะ ก็สนุกมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาแข่ง
<laughs> ยังไงก็ไม่แพ้นะครับ
อย่างอื่นอีก เราจะแก้แค้นให้พี่อบกินตัวนี้แหละ ตัวเดิมนี่แหละ จะใส่เต็มปากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่
Subscribe
Momay Tonnam Aobaob ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
Tonnam Aobaob ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย